แล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเสี่ยสายปั่นวันนี้เรามาอยู่กันใน CHARGE BUFFALO นะในส่วนของ jili อีกแล้วนะครับผม อ่ะวันนี้มาดูกันที่ 1,000 กันเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักหน่อยอันนี้ price bet อ๋อนี่เป็นราคา bet ซื้อได้ที่bet 20แล้วกัน ลองดูครับผม จบแค่ที่3 scatter อันนี้คือขอลองซื้อดูเลยนะ ไป จัดเลย ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ได้ครับใครสนใจจากลองตามมาลิงก์ไปเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ล่าง description นี้ เอายังไงก่อน เอา2ตัว ตัวที่3ตามมาไหมว่ายังไงอย่าไหลเกินเบรกอ่ะ ยังได้เพิ่ม อีก5หมุนเนี่ย โอเค เอา big win แรกมาครับผม โบะไป320ยังไม่พอนะเราจะซื้อตั้ง700กว่านะ เอาคูณ3ไปดิครับผม ได้มาอีก300เอาเร็ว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  คูณเท่าไหร่คูณ2ปังปังไปอีกหนึ่งที big win ไปอีก200โอเคไม้แรกถือว่ากำไรนะครับนะแต่กำไรเพราะว่าเราได้สปินเพิ่มแล้วเนาะ โอเค ถือว่าการซื้อก็เป็นอะไรที่ไม่ได้แย่นะครับนะ ผมลอง หมุนมือดูสักหน่อยนึงก่อน เอาชิบหายแล้ว732โอเค มา ย้ำๆกันไปสักทีครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้ ถือได้ว่าเรานี่หมดตูดแล้วนะครับผม เอา อย่างน้อยก็บวกมาอีก5แล้ววะ มันต้องอย่างนั้นมาก่อน5สปินครับผม ไปต่อเอา scatter มารัวๆนั่นน่ะ ชิบ คือตัว Y นี่มันจะสุ่มเป็นตัวคูณให้เราด้วยนะ เฮ้ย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  โหถ้ามีตัว Y สักตัวนะ 1,400 เรียบร้อยทุกคน แหม ถ้ามีตัว Y แล้วลงตัวคูณให้สักหน่อยนะเอ้ยผมบอกเลย เอามาหัวแถวนี้ก็หวานเนี่ยครับ มีไหม โอ้โหหลอกให้ลุ้น อันแน่มาอีก5 spin งานนี้หวานหวานครับผมทุกคน งานนี้หวานหวาน เอ้า ยังไงอีก เฮ้ยเอาว่ะ คูณเท่าไหร่คูณ2ขอหมีแบบเต็มจอเมื่อกี้สักทีนะ แน่แน่ อันแน่ อันแน่อีก5 spin อีกแล้ว เป็นกี่ spin แล้วเนี่ยโอ้โห scatter มาจัดทุกคนเกมนี้เกมแจกฮะ รอบนี้เกมแจกครับผม อย่าบอกนะว่า หมุนสุดท้ายครับ โอเค จบไปที่ 1,965 ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ เกมนี้ แล้วบอกเลยว่าผมไม่ต่อแล้วนะผมหนีเลยนะครับผมนะ โอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะลองตามมานะครับ ลิงก์แปะเอาไว้ให้เราอยู่ที่ใต้ล่าง description ก็ลองตามมาโดนกันดูได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ